พรุ่งนี้ก็มีใช่ไหมพี่ตูนและวันเสาร์เราก็มีนะคะทั้งอาทิตย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
Kia Carnival นะคะ แน่นเลยทีเดียว สวัสดีค่ะมาพบกับน้องข้าวหอมเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามีนัดสำคัญนะคะ กับเจ้า Kia Carnival นะคะ ตัว วี หนึ่ง นะคะ ก่อนอัปเกรดแน่นอนนะคะ น้องข้าวหอมก็อยากให้พี่ๆได้ชมว่าไฟหน้าตาตาหน้าตาเดิมๆเนี่ยเป็นยังไง คือเริ่มแรกเนี่ยให้ดูตัวชุดไฟหรี่นะคะ อันนี้คือเป็นไฟหรี่เดิมๆนะคะ ก็คือถ้าเวลาแบบเหยียบเบรกนะคะ ก็คือจะชิ้นนี้จะติดให้ แต่เดิมๆเนี่ยคือเป็นหลอดไส้เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา พี่ๆดูมันแบบว่าดูแสงของน้องนะคะ คือความสว่างไม่ค่อยมีและความคมความสวยเนี่ยคือไม่ต้องพูดเลยนะคะ และก็ให้ดูตัวชุดไฟเลี้ยวนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งถ้าเวลาพี่ๆขับขี่อ่ะ พี่ๆมองไม่เห็นหรอกนะคะ คือถ้าอยู่ระยะไกลมองเห็น แต่ถ้าอยู่ระยะใกล้แน่นอนพี่ๆมันจุดอับสายตามองไม่เห็นนะคะ สองข้างเลยเนี่ย ไปดู โอ้โห ดูหน้าตาเดิมๆไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมตอนเสร็จ เดี๋ยวน้องข้าวหอมมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูของใหม่กับของเก่าเนี่ย มันแตกต่างอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ห้ามพลาดนะจ๊ะอ่าก็เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายเจ้า Kia Carnival นะคะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมพามาชมนะคะ ทีละฟังก์ชันกันเลยนะคะว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกเข้ามาใช้บริการที่ ดี เค เยอะ และต้องเลือกอัปเกรดไฟที่ ดี เค เท่านั้นนะ เริ่มแรกนะคะก็คือตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ พี่ๆสังเกตนะคะ คือตัวไฟนะคะไม่ได้แตกต่างจากของเดิมนะคะ คือมองไม่รู้ว่าอัปเกรดเพราะอะไร คืองานเนียนงานละเอียดเกินนะคะ และที่สำคัญคือที่ ดี เค เราเน้นย้ำว่าเอาโคมเดิมอัปเกรดโคมแท้จากศูนย์ และคือที่ไปติดตั้งจากศูนย์นี่คือโคมใหม่ๆทั้งนั้น พี่ๆไม่ต้องกลัวว่าเออจะเอาโคมเก่ามาให้ลูกค้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวพี่ๆ และพามาชมทีละฟังก์ชันการใช้งานนะคะว่า สว่างแตกต่างจากของเดิมยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนั่นก็คือชุดไฟเบรกนะคะเกียร์เบรกคะนี่นะคะ เห็นชัดเจนไหมพี่ตูนนะคะสำหรับชุดไฟเบรกนะคะ ก็คือพอเวลาเหยียบเบรกพี่ๆสังเกตนะคะ ก็คือถ้าเป็นเดิมๆนะคะ จะติดซ้ายขวาแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแต่ชิ้นกลางจะไม่มีให้ นอกจากอัปเกรดไฟที่ ดี เค เท่านั้นนะคะ มาต่อกับฟังก์ชันชุดไฟเลี้ยวกันบ้างนะคะอ่ะเปิดเลี้ยวซ้ายครับนี่นะคะสำหรับชุดไฟเลี้ยวอ่ะพี่ตูนนะคะ ให้ดูชุดไฟเลี้ยวที่ ดี เค นะคะ หลังจากที่อัปเกรดนะคะ ก็คือพี่ๆดูนะคะ สีเหลืองชัดเจนและสว่างมากนี่ขนาดกลางวันนะคะ สังเกตนะคะดีๆนะคะ ก็คืออันนี้เป็นไฟเลี้ยวเดิม อันนี้เป็นไฟเลี้ยวที่อัปเกรดจากที่ ดี เค นะคะ และกระจกมองข้างนะคะ พอเวลาเปิดติดและดับพร้อมกันไม่มี delay ไม่วิ่งมั่วนะคะ อีกข้างคะ นี่นะคะ โอ้โห คือเอาง่ายๆว่าไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ แต่สว่างด้วยและเน้นการใช้งานด้วยนะคะพี่ๆหลังจากที่ติดตั้งไม่มีปัญหาไฟโชว์แน่นอนนะคะอ่ะไฟเลี้ยวไปแล้วมาต่อโหมดกลางคืนกันบ้างนะคะเปิดไฟหรี่ นี่นะคะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บก็จะดูเต็มและสวยอย่างนี้เลยนะคะเปิดฉุกเฉิน นี่นะคะ ระบบการใช้งานนะพี่ๆใช้งานเหมือนเดิม แต่เน้นย้ำว่าหลังจากที่อัปเกรดไฟไปจากทาง ดี เค นะคะตัวไฟหรี่สว่างเพิ่มขึ้นนะคะแตกต่างจากของเดิมยังไง ของเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา แต่หลังจากที่อัปเกรดเสร็จเป็นชุด แอล อี ดี นะคะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะที่จะใช้เจ้า Kia Carnival นะคะ อยากได้ไฟท้ายสวยและสว่างเน้นใช้งานนะคะ น้องข้าวหอมแนะนำนะคะ ก็คืออยากได้งานแท้งานเนี้ยบจากทีมช่างมืออาชีพ เข้ามาใช้บริการที่ ดี เค เท่านั้นนะคะ รับรองเสียเงินแล้วคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แล้วก็สำหรับพี่ๆที่ สนใจนะคะ ก็สำรองคิวนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น หรือติดต่อหาป๋าเดียเขาไม่ติดนะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมได้ที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากัน และสำหรับคิวงานวันนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า